แวะกินข้าวก่อน แวะพระสมุทรเจดีย์แป๊บ ดวงแวะพระสมุทรเจดีย์แป๊บหนึ่ง ถ่ายวิว นู่น ตอนเช้าหกโมงครึ่งสวยมาก ดูวิวดูวิว น้ำขึ้นด้วยน้ำเยอะมาก นู่นสะพานที่เคยพามาเที่ยว ดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่กำลังจะขึ้นนะเนี่ย ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นก่อน สวยมากโอเค ดวงก็เจอหมาแล้วก็ไม่มีอะไรให้มันกินสักที่หนึ่ง ดวงน่าจะลอดใต้สะพานมานะ นั่นไง โคตรสวยเลย สวยมาก สวยอ่ะ ได้แล้ว เจดีย์เลย เที่ยว ใกล้แล้วทุกคน ทางแบนๆแบบนี้ ถึงแล้ว ใกล้แล้วสะพานที่สามน่าจะถึงแล้วอันเนี้ย สะพานที่สาม ถึงแล้วแหละอันเนี้ย เดินตามรถเยอะ มีหมามาต้อนรับอีกแล้วมีอะไรให้กินอีกแล้วต่อเข้าไปในนี้ที่จริงเอารถเข้าไปได้แต่เราจะเดินนะ เดินตามใหญ่เลยมันไม่มีอะไรมากินเลยอ่ะ แล้วนะ เจอทั้งหมาทั้งแมวไม่ได้พกอาหารอะไรเลยทีหลังต้องพกอาหารแมวอาหารหมาแล้วมั้งเนี่ยถุงเล็กๆเนี่ยอ้อนด้วย หมาก็เดินตามนู่นแมวก็มาอ้อน ก็มาถึงแล้วขุนสมุทรจีน แมวตาม ฝรั่งจะต้องซื้ออาหารเม็ดถุงเล็กมาแล้วแหละ เนี่ย ตามมาถึงนี่แล้วมาแล้วนะเหมียวโอ้โหเดินตาม อันนี้เราก็จะเดินเท้าเข้าไป ไกลอยู่ มาทีไรก็เดินทุกที ยาวๆเดินยาวๆนี่ดวงก็เดินเท้าเข้ามาแล้ว ยาวไกลจ้ะ แค่นี้ก่อนเดินกันนะ เข้ามามีที่จอดมอเตอร์ไซค์นะ แต่เราไม่รู้ ใหญ่ด้วย <laughs> แต่เราไม่รู้เราจอดไว้ข้างนอกเราก็เดินเข้ามา มันเหนื่อยนะเนี่ย เพียบเลยเนี่ยที่จอดเนี่ย ถึงแล้วข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วไปได้ ไปต่อ ก็จะเดิน ไปตามบ่อ เฮ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันมีอันหักเนี่ย เนี่ย ไปไปต่อพาเดินเข้าไปข้างในลมยามเย็นหน้า เต็มแล้วเต็ม มาครั้งที่แล้วเดินเข้ามาไม่ได้เพราะว่าแฉะมาก มาครั้งนี้ไม่เข้ามาแล้ว เต็ม ได้แล้ว ป้ายยินดีต้อนรับ จากปาตีน <laughs> ยินดีต้อนรับจากปาตีน บ้านขุนสมุทรจีนจ้า นี่อีกสะพานหนึ่ง โอ้โห นี่ปาตีน อ๋อน้องหมา แล้วก็ป้าย ชุมชนขุนสมุทรจีน นี่เราก็มาถ่ายตรงนี้จุดไฮไลท์แป๊บนึง น้องฟาตีนกอดเสา แม่ น่ารัก ไปกันต่อเลย ไม่ได้ไหว้นะเขาปิดอยู่ น้องฟาตีน ตัวเริ่มเลย เดินลัดเราเข้ามา นี่มีห้องน้ำนะ ทางไหนดี ไปนี่ ก็เดินไปเรื่อยๆ ดูสาหร่ายอะไรใช่สาหร่ายที่ กินได้หรือเปล่า ไม่ใช่นี่หว่า คุ้นๆอ๋อ ไอ้นั่นไง ชะคราม นี่มันคือชะครามนี่หว่า โอ้ของอร่อยนะเนี่ย ก็ว่าคุ้นๆ เจ้าถิ่นนอนหงอยเลย เฝ้าปลาอยู่ข้างบนนั้น ชุมชน จะเจอเจ้าถิ่นแล้ว อ้าวตัวเมีย น่าจะเป็นโฮมสเตย์ โฮมสเตย์อย่างนี้ โฮมสเตย์ เดินขาล่างอ่ะ โอ้ดอกฝ้าย เนี่ยเขา เขายุบสะพานไปแล้วโฮมสเตย์นี่คือ จบแล้วจ้า ไม่มีแล้วแหละ เหมือนล้างแล้ว สวยว่ะเดี๋ยวถ่ายก่อน โหเหงื่อแตกนะเนี่ย เดินเอาเหงื่อแตกนะเนี่ย จะสะสะดุดดินลงบ่อแล้วเนี่ย เฮ้ยงมหอยเหรอ โน่นน่ะ งมหอย ยังไม่ได้หอยนะนี่ ถึงแล้วสะพานเล็กโอ้โหน้ำคงถึงนี่เลยเนี่ย นี่น้ำขึ้นมาถึงนี่ ว้าวถึงสะพานปูนแล้วอุ้ยมาถึงก็เห็นปลาตีนโดดเลยอ่ะ มันโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ นู่นทางหนึ่ง แล้วก็นี่ทางหนึ่ง นี่โดดลงมาจากนี้ ปลาตีนกระโดดไปตรงเนี้ยตุ้ม ก็ไม่มีอะไรนะมาส่องป่าเล่น แต่ยุงกัดนะจะบอกให้เธอ <laughs> ยุงกัดแล้วจ้า นี่จ้ายุงกัดแล้ว มียุงนะ สวยมากเลยอะข้างในเนี้ย นี่ ตกใจหมดเลย นี่มันคือฝาหอย แต่ดันมีโฟม อยู่ในน้ำแสงวิบวับวิบวับเลย ปั๊บ เรื่องกับคราวที่แล้วเลยครั้งนี้มันแบบแห้งแล้ง ครั้งนั้นมันเขียวชอุ่ม แห้งแล้งไปหมดเลยเนี่ย ครั้งที่แล้วมาเขียวชอุ่มปิ๊บวับปิ๊บวับ ถึงทางแยกแล้วจ้าไปขุนสมุทรจีนโอ้โหแห้งแล้งมากเลยครั้งนี้ ฟึบ วิดีโอก็จะน้อยหน่อยนะแบตเอ้ยไม่ใช่เมมเต็ม ยิบยับยิบยับห้าวิพอ หมด เดินเลาะไปเนี่ยคลื่นสาดกระเซ็นเลย มีศาลานั่ง เชี่ยวโอ้โหย คลื่น นี่เหมือนกำลังปรับปรุงไม้เยอะมาก เงียบมากไม่มีคนเลย มีอะไรกั้นแล้ว เห็นนกไหมนก มีรถสามล้อรับ ออกขาออกดวงก็เดินออกมา